ไปกับเขา อันนี้ใครพากิน
หึ
อันนี้ใครพากิน
กินเองเนี่ย
ไม่ใช่ตอนเด็กๆเนี่ยเคยมีคนพากินไหมหรือว่ายังไง
ย่าไง
ย่าพากิน ทุกคนมาดูวันนี้จะมีคนกินแตงโมกับข้าวนะคะทุกคน มาเบิ่งกันเลย สบายดีทุกคนมื้อนี้พบกับมีอีกแล้วมื้อนี้มีสิให้มาเบิ่งเนาะ มีคนกินข้าวกับแตงโมมีก็บ่เคยเห็นเนาะแล้วก็บ่เคยกินอันนี้มันก็เป็นความแซ่บส่วนตัวแล้วก็ส่วนบุคคลเด้อค่ะผู้ใดเคยกินก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเด้อไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่เพิ่นสิกินข้าวกับแตงโมพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ นี่ ชีวิตจนจนอย่างเรา ข้าวเช้า แตงโม
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยแล้ว อ๋อเป็นอะไรออกกล้อง
อร่อยไหมกินข้าวกับแตงโม
อร่อยดิ
อร่อยมากไหม
อร่อยมากเลย
แล้วทำไมต้องมีความสุขไหมกินข้าวกับแตงโม
ชื่นใจ มีความสุขมาก
แล้วทำไมต้องเอาแก้มเอามือ พลังงานจนๆ <laughs> กินข้าวกับแตงโม
เขาเรียกว่าคนกินเจ เข้าใจไหม
<laughs> กินเจก็กินเจ
กินข้าวครับ
เดี๋ยวนะคะทุกคน กินข้าวกับแตงโมอันนี้ก็ ต้มยำไข่ปลา ทำเอง กับข้าวมีอย่างเดียวอันนี้ก็กินข้าวกับแตงโม ใครเคยกินบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ มาพูดคุยหรือมาแชร์ความรู้ให้ด้วยนะคะ ใครเคยกินพี่น้องข้าวกับแตงโม เคยกินแต่มะม่วงกับข้าว แล้วก็กล้วยกับข้าว อันนี้ใครพากิน
หึ
อันนี้ใครพากิน
กินเองเนี่ย
ไม่ใช่ตอนเด็กๆเนี่ยเคยมีคนพากินไหมหรือว่ายังไง
ย่าไง
ย่าพากินเหรอ
อืมอร่อย
อ๋อ
มันก็กินได้หมดแหละข้าวมากินกับอะไรก็ได้
น่าจะกินกับข้าวเหนียวนะอร่อยไหม
อืม
ไม่อร่อยเหรอ
ข้าวเหนียวมันแข็ง
ฮะ เออไม่ก็มากินกับแตงโมมันก็ละลายไงข้าวเหนียวมันก็เหมือนกัน
อร่อย
ไม่อร่อย แต่ถ้าข้าวเหนียวกับ มะม่วงเนี่ยอร่อยนะ
อร่อยอร่อยมากเลยของชอบ
คน กินข้าวกับแตงโมนะคะ
ไม่มีใครเคยกินไงข้าวแตงโมเนี่ย อร่อยจะตาย เดี๋ยวเราจะชื่นใจมากกินข้าวแตงโมเย็นๆ
นะ ไม่เคยกิน เคยกินแต่มะม่วงกับข้าว นั่น ตักกับข้าวไปแล้วกิน <laughs> สลับกินกับแตงโม อาหารเช้าวันนี้ มีข้าวแล้วก็แตงโม กินข้าวกับแตงโม เพิ่งจะเห็น เคยกินแต่กล้วยกับแตงโม
กล้วยกับแตงโม
ไม่ใช่เคยกินโทษเคยกินแต่กล้วยกับข้าว นี่นะคะ ใครเคยกินบ้าง ข้าวกับแตงโม กินข้าวเช้า ทุกคนคิดเห็นยังไงคลิปกินข้าวกับแตงโม ผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้อง เคยกินแต่แตงโมซื่อๆเนาะบ่เคยกินกับข้าว ใครเนี่ยเคยกินพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ผู้ใดคิดเห็นจังใดกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มีนำเด้อค่ะ บ๊ายบาย